นี่เป็นเรือใบครับ เครื่อง140แรงซูซูกิฮะ ใช้เครื่องสปีดโบ๊ทนะครับ กว้างมากครับ ลำนี้ทุกเจ็ตสกีด้วยนะครับ แต่ละลำก็จะมีเรือเล็กเพื่อเข้าฝั่งนะฮะเวลาจอดนะครับนี่ครับ แบบนี้นะฮะจะมีเรือเล็กเข้าฝั่ง ใช้เครื่องประมาณ25แรงนะครับเรือพวกนี้จะจอดติดฝั่งไม่ได้ครับเรือทุกลำนะฮะ ก็จะต้องใช้เรือเล็กเข้าฝั่ง นี่ครับทุกลำจะบรรทุกเรือแบบนี้นะฮะสำหรับเรือยอชต์ เรือยางนะครับ นี่ครับเรือยาง แบบนี้นะฮะ ลำหนึ่ง50 ล้าน60 ล้าน100 ล้านก็มีนะครับลำเรือยอชต์นี้เหลือเชื่อ แพงมากนะฮะ ทรงคตามบาลันนี่ก็สวยครับทรงท้องแบบนี้นะ นี่ครับเครื่อง104นะ บางลำก็ อันนี้จะเป็นที่เติมน้ำนะฮะ เติมน้ำเสียบปลั๊กนะฮะ นี่เป็นเรือใบนะครับ ล่องไปได้ทั่วโลกนะฮะเรือพวกนี้นะครับ เรือปรินเซส56นะฮะ นี่ครับ ถ้าไม่มีเรือเล็กก็ไม่ได้นะฮะจำเป็นต้องมีครับ